ถ้าคุณอยากจะประหยัดค่าซ่อมรถเบนซ์เป็นแสนห้ามพลาดคลิปนี้ นี่คือเคล็ดลับดูแลเบนซ์เครื่องยนต์ดีเซล ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินแสนแล้วก็ใช้รถเบนซ์อย่างคุ้มค่า
ครับ
และวันนี้เป็นหน้าที่ของช่างนัทผู้เชี่ยวชาญเบนซ์ใช้แล้วนะเจ้าของอู่เบนซ์ VIP เนี่ยจะมาบอกว่าเคล็ดลับแต่ละอย่างจะต้องดูแลอย่างไร โดยเฉพาะรถเบนซ์
ครับ
E-Class W212 e250 cdi ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ om651 มันจะต้องดูแลอย่างไรเมื่อคุณซื้อรถมือสองมานะ
ครับพี่วินใช่
หรือว่ารถที่อยู่ในมือคุณเนี่ย ตอนนี้เนี่ย กำลังมีโรคประจำตัวใช่ไหมช่างนัท
อืม
เอ้ามันมีอะไรบ้างว่ามาเลยฮะ
ก็ถ้าว่ากันด้วยเรื่อง รถรุ่นนี้นะครับกับตัว om651 ที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับผม หัวใจหลักเลยนะครับหลักๆเลยนะครับก็เกี่ยวกับระบบหัวฉีดนะครับ ระบบหัวฉีดแล้วก็ระบบEGR ที่ว่าระบบเกี่ยวกับการเผาไหม้ไอเสียนะครับเรื่องเขม่าเรื่องคราบสกปรกคือหัวใจหลักเลยที่จะเจอกันบ่อย ที่จะไปเป็นปัญหาที่เราจะพบเจอกันบ่อย
หัวฉีดดีเซล
ครับพี่
คันนี้นี่ดีเซล4สูบต้องมีหัวฉีด4หัวใช่ไหมช่างนัท
ถูกต้องครับ
จากการศึกษาของผมนี่ท่านผู้ชม4หัว ถ้าเปลี่ยนของใหม่นะหัวละ 25,000 ประมาณ 100,000 บาท
แน่นอน
นี่คือมาตรฐานทั่วไป
ครับ
ของอู่เบนซ์
ใช่ครับ
ที่ไปทำมา และวันนี้ของช่างนัทเบนซ์
ใช่
VIP พอๆกันไหมหรือยังไงฮะ
พอๆกันเลยครับ
แล้วมันเกิดจากอะไรหัวฉีดตันหัวฉีดแตกเนี่ยแล้วหน้าตาหัวฉีดมันเป็นยังไงมีตัวอย่างให้ดูไหมฮะ
มันเป็น มีให้ดูครับผมพอดีพกมาด้วยนะ
ลองเสกคาถาหน่อยดิ
ปึ๊บนี่
ว้า
นะครับ
วมาดูเลยครับแต่กล้อง
ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่คือหัวฉีดดีเซลนะครับจะยาวๆแบบนี้ นี่แหละ เอ๊ะทำไมมันตัวแค่นี้ทำไมมันแพงจัง
สี่หัวใช่ไหม
ครับ
นี่แหละครับคือหน้าตามันคืออันนี้คือเสียแล้วเนาะ
อ่า
อันนี้คือหัวฉีดมันตันท่านผู้ชมก็คือใช้งานไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วทีนี้เนี่ย
อาจจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ
มันมีทางเลือกที่จะทำให้มัน ถูกกว่าหรือว่าประหยัดกว่าไหมล่ะแน่นอนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจะต้องสี่หัวเป็นแสนเลยเหรอไม่ไหวหรอก
อืม
รถราคาก็เหลือแค่ 4-5 แสนเองเฉพาะหัวฉีดก็เป็นแสนแล้วมันจะไม่คุ้มนะ
ครับ อืม ใช่
เรามีทางเลือกให้เขาไหมหรือมีวิธีการอื่นไหม
ก็คือวิธีการอื่นก็คือเป็นการตรวจเช็คแล้วก็ล้าง cleaning อ่า
ตรวจเช็คล้าง cleaning เอาทีนี้ในส่วนของดีเซลเนี่ยมันก็จะมี ท่อ ID
ครับ
Catalytic
ใช่
DPF EGR
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่ายูโร 5 เนี่ยมันเอาไอเสียวนมาใช้
ใช่
มาเผาไหม้ใหม่เขม่ามันเลยเยอะแล้วทำให้มันตัน
ถูกต้อง ครับ
อันนี้จริงไหม
จริงครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลัก
แล้วเวลาที่คนซื้อรถมือสองส่วนใหญ่เนี่ย คุณคงไม่รู้หรอกว่าเจ้าของเดิมอะ
ใช่
ทำมาหรือยัง
ใช่เราไม่รู้
หรือทำมามากขนาดไหน
ใช่
อย่างคันนี้ปี
ครับ
2010 ปีนี้ปี 2025 ผ่านมา 15 ปี ผมว่านะ มีโอกาสตันสูงมากช่างนัทว่าไหม
ใช่ครับมีโอกาสตันสูงมากเพราะว่าด้วยอายุด้วยนี่ก็15 ปีเนาะ มัน
คือปัญหาของดีเซลบ้านเราเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามาตรฐานเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่ยูโร 5 ที่แท้จริงใช่ไหมแต่สเปคของเครื่องยนต์คือยูโร
ใช่ ถูกต้อง
5 ฉะนั้นเนี่ยปัญหาของหัวฉีดแตกหัวฉีดตันก็มาจากน้ำมันดีเซลที่ไม่มาตรฐานนั่นเอง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้สมมติเราซื้อรถมาแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเราเอามาใช้ขับไปซ่อมไปเหมือนที่เราพูดเมื่อวานนี้
อ่า
คุณก็จะโดนเสี่ยงหัวฉีดแตก
อืม
มันก็ว่ากันเป็นแสนแล้วรถขับไม่ได้ต้องขึ้นรถสไลด์เสียทั้งค่ารถสไลด์เสียทั้งเวลาแล้วก็ไม่ปลอดภัยด้วยกินข้าวลิงด้วย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ต้องการประหยัดค่าซ่อมเป็นแสนหลังที่เราพูดต้นคลิปเนี่ย
ครับ
วิธีการที่ช่างนำบอกก็คือว่าให้มาดูแลระบบดีเซลทั้งหมด
ใช่
รถไม่เสียก็ต้องดูแลใช่ไหมหรือว่าต้องรอให้มันเสีย
มาดูแลก่อนจะดีกว่า
ดูแลก่อนจะดีกว่าอ้าวสมมติว่าคุณซื้อมาจากเต็นท์ไหนเราไม่รู้แหละ
ครับ ใช่
โทรหาช่างนัทว่าต้องการที่จะให้ดูแลให้ทั้งหมดทั้งระบบของดีเซลเลยเนี่ย
ครับผม
มันใช้เวลาประมาณกี่วัน
ถ้าจะให้ตรวจเช็คแบบละเอียดเลยนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ2 วัน
2 วัน
ครับ
ต้องจอดรถไว้กับเรา
จอดรถไว้เลย
และต้องนัดคิว
ใช่
ให้ชัวร์สมมติว่าคุณต้องการมาวันเสาร์ก็จะได้รถวันอังคารวันพุธอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องเพราะว่า
ใช่ไหม
เราต้องตรวจเช็คเกี่ยวกับระบบท่อไอดีอะไรต่างๆแล้วใต้ท่อไอดีเนี่ยมันจะมีเป็นท่อยางเล็กๆอยู่อีกมากมายเราต้องมาดูจุดนั้นด้วยว่ามันแตกร้าวหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นผลให้เกิดไฟเครื่องโชว์วิ่งไม่ออกได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า
นอกจากนั้นเนี่ยส่วนรอบเครื่องตากล้องเราก็มาดูพวกท่อน้ำท่ออินเตอร์ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ปั๊มน้ำวาล์วน้ำโอ้ช่างนัดมันก็จริงๆก็เยอะอยู่นะ
ครับใช่ครับไปวิน เยอะครับ
อาจจะลามมาถึงคอมแอร์ไดชาร์จหม้อน้ำก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
คือการตรวจสอบของช่างนัดเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าตรวจสอบในระบบดีเซลเท่านั้น
ใช่
มันจะต้อง recheck ทั้งเครื่องยนต์เลย
ถูกต้อง
จริงไหมอันนี้ก็คือ
จริงครับจริงครับ
มันถึงต้องใช้เวลาเยอะแต่ว่า
ใช่ครับผม
หลายๆคนที่เกิดปัญหารถเสียกลางทางหรือว่าซ่อมกันหลายแสนเนี่ยเพราะรอให้มันพังก่อน
ครับ อืมถูกต้อง
มันถึงเกิดปัญหาแล้วเวลาซ่อมใหญ่มันเกินซ่อมหนัก
ถูกต้องครับ
มันเลยว่ากันหลักแสน
ใช่ อืมเลยรู้สึกท้อ
แต่ข้อเท็จจริงถ้าสมมติว่าคุณดูแลก่อนอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่น
จบ
จบ
สวยทุกคันเลยนะ
สวยครับ
นี่ก็คือจากประสบการณ์ของช่างนัทก็คือคนที่ทำแบบนี้เนี่ย
อืม
ชิงทำก่อนหรือว่า ซ่อมก่อนเสียในกี่เปอร์เซ็นต์ฮะหรือว่าเสียแล้วซ่อม
ส่วนมากอะคนจะรอให้เสียก่อนแล้วค่อยซ่อม
<laughs> เผาผีกันอย่างนี้เหรอ
เรื่องจริงครับผมเรื่องจริงเลยใช่แต่ว่าบางท่านที่แบบว่า
อันนี้หนัก
เช็คเลยอะไรไม่ดีเปลี่ยนก็มี
ครับ
คือแบบว่าคนที่ใช้รถจริงๆ ก็แบบใช้จริงๆแล้วเขาแบบต้องการให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์
คือมา10 คนเนี่ย
ก็มี ครับ
คนที่ซ่อมก่อนเสียกี่คน
ซ่อมก่อนเสียที่ประมาณ3 คนแล้วกัน
โอ้ที่เหลือ7คนนี่คือเสียแล้วซ่อม
ใช่
มันถึงเป็นปัญหา ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าไม่ว่าจะเสียก่อนซ่อมหรือว่าซ่อมแล้วเสียช่างนั้นก็จัดให้หมดแหละ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ อ่า ก็ยินดีเราก็แนะนำเขาว่าต้องระวังนะเออ
ใช่ไหม แต่ทีนี้นี่ปัญหาของเวลากับค่าใช้จ่ายไง
ใช่ครับใช่ครับอืม
มันจะต่างกันใช่ไหมล่ะเพราะคนซ่อมก่อนเสียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยว่ากันหลักหมื่นจบ
ครับ
แต่คนเสียแล้วซ่อมแสนก็ไม่พอบางที
ใช่บางทีมันลาม
ใช่ไหม
ไปที่จุดอื่นด้วย
มันดีเซลนี่มันซ่อมหนักกว่าเบนซินนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะหัวฉีดอย่างเดียวก็เป็นแสนอย่างที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่ครับ
บางทีถอดหัวฉีดออกมาเช็คเนี่ยถ้ามันเสียทั้ง4หัวเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ
ถูกต้อง
แต่โชคดีว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนหัวฉีดได้มีชุดซ่อม
ใช่ ใช่
อันนั้นก็จะเป็นทางเลือกไป
เป็นทางเลือกได้
อันนั้นก็อาจจะโชคดีไปใช่ไหม
ครับ
หรือสำหรับคนไหนที่อาจจะยังมีงบประมาณไม่พอ
อืม
อาจจะใช้ทางเลือก
ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเอามาเช็คก่อน
ต้องเอาไปเช็คก่อน
ครับเพราะว่าช่างนัทเนี่ยทำงานในเชิงลึก
ครับ
ครับเพราะทำงานในเชิงลึกเนี่ยมันก็จะต้องไปรื้ออย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ใช่ครับ อืม ใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะให้ช่างแนทเนี่ย ฝากกับพ่อพี่น้องที่ใช้รถเบนซ์โดยเฉพาะคนที่อยู่รามอินทรา
อ่า
นะมีนบุรี
ครับ
หทัยราษฎร์ลาดกระบังพวกนี้เนี่ยอยู่โซนตะวันออกของเราเนี่ย
อืม ได้ครับ
ถ้าหากว่าคุณใช้รถเบนซ์ที่เป็นรถเบนซ์ดีเซลนะ
ครับ
W204 ก็มีนะ
อืมใช่ใช่
รุ่นนี้เนี่ย C220 C250 cdi ใช่ไหมแล้ว
ครับผม
E-Class ก็จะมี e220 cdi e250 cdi
อืม
หรือแม้กระทั่ง CLS
ใช่ครับพี่
W218
ใช่
หรือ GLC ก็ยังมีเครื่อง om651 อยู่นะที่เป็นดีเซล
เครื่องเดียวกัน
ฉะนั้นเนี่ยอยู่ในรุ่นไหนก็แล้วแต่
อืม
ขอให้เป็นดีเซลนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะมาตรวจเช็คมาขอคำแนะนำปรึกษาเรื่องค่าใช้จ่ายได้
ได้เลย
แล้วอยากจะให้ตรวจสอบแบบ ซ่อมก่อนเสียใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ฝากท่านผู้ชมฮะ
ก็ถ้าท่านใดนะครับผมที่ใช้ รถ Mercedes-Benz ที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับตัว M651 นะครับผมก็ถ้ามีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาหรือว่าเอารถอยู่ใกล้ๆใกล้เคียงแล้วไม่ใกล้เคียงเอารถเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้ให้ผมช่วยตรวจเช็คกันได้นะครับผมประเมินสถานการณ์คร่าวๆว่าเฮ้ยต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้าง เข้ามาพูดคุยกันได้ครับยินดียินดี
ครับทีนี้ก็ช่วยแนะนำสถานที่แล้วก็ที่อยู่ตลอดจนเวลาทำการแล้วก็เบอร์โทรด้วยฮะ
อ่า ก็ สถานที่นะครับก็เป็นอยู่ที่รามอินทรา93นะครับผม เป็นโกดังนะครับเข้ามาประมาณ200เมตรนะครับซ้ายมือเป็นโกดังเบนซ์เลยนะครับผม
แล้วเวลาล่ะครับ
เวลาทำการก็ประมาณ9โมงนะครับถึง1ทุ่มนะครับผม
ครับก็คือติดต่อช่างนัทโดยตรง
ติดต่อผมได้เลยครับ
งั้นขอเบอร์โทรนะครับนิดนึง
เบอร์โทรศัพท์นะครับผม0818561515นะครับ
ครับก็มีปัญหาก็ปรึกษามาเบอร์นี้ได้เลย
โทรมาครับยินดีครับ
แล้วสมมติว่าเวลาที่สะดวกในการติดต่อเนี่ยหลัง6 โมงยังรับสายอยู่ไหมหรือยังไงเพราะบางคนอาจจะ มีเวลาที่ในการติดต่อที่มาตรฐานเนี่ย
ยินดียินดีครับยินดีก็โทรมาถ้าว่ามีเหตุฉุกเฉินเหตุด่วนอะไรก็โทรมาได้นะครับอยู่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเคียงกันโทรมาคุยกันได้ว่า
ครับ ครับ โอเคเนาะก็ ครับ
อ่า
หรืออาจจะไปซ่อมที่อู่อื่นอาจจะไม่จบ ใช่ไหม
คุยก็คุยกันได้แนะนำนะก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
หลายๆคนอาจจะไม่จบที่อู่อื่นหรืออยากต้องการทางเลือกใหม่
ครับ
ก็ถือว่ายินดีช่วยแก้ปัญหาเนาะอย่างน้อยก็ถือว่าช่วยอีกทางหนึ่งคือทุกอู่ก็ดีหมดแหละช่างนัดเราก็มองว่าช่างด้วยกันก็ดีกันหมดแต่ถ้าสมมติว่าของเรามันใกล้กว่าเนาะจะเป็นคนอยู่แถวนี้
อ่า ใช่ ใช่ครับใช่ครับ สะดวกกว่า
ไม่ต้องวิ่งเข้าไปในเมืองรถไม่ติดอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ในย่านนี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็จุดเด่นของช่างนัดนี่คือใช้อะไหล่แท้
เน้นอะไรแท้
ของเบนซ์เลย
ใช่ครับ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายของเหลวนี่เบนซ์หมดเลย
ของเบนซ์หมดเลยครับ
ครับราคาก็มาตรฐานนะ
ราคามาตรฐานเลยครับผม
ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอู่นะครับก็คืออู่เบนซ์ VIP การันตีมากที่สุดนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่วิน
ครับก็คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของอู่เบนซ์ VIP เนี่ยก็จะมีการันตีที่มากกว่าที่อื่น
ครับ
ส่วนจะการันตีมากขนาดไหนท่านผู้ชมก็ต้องมาคุยช่างนัดว่าใช้อะไรแบบไหน
อืมใช่
แต่ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นอะไรเซียงกงอะไรแท้อะไรถอดทุกอย่างการันตีมากกว่าที่อื่นอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเคสๆไปเนาะ
ใช่เคส by เคสไป
ส่วนจะมากขนาดไหนก็ลองปรึกษาหลังไมค์อีกทีหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณช่างนัดมากๆครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามในช่อง YouTube Benz VP ของเราด้วยและถ้าหากว่าท่านใดมีคำถามหรือมีคำแนะนำ
ครับผม
ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
หรือจะปรึกษาโทรมาหาช่างนัดโดยตรงก็ได้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจนอู่เบนซ์ VIP 081-856-1515 ช่างนัดชัดเจนอู่เบนซ์ VIP การันตีมากที่สุดในย่าน รามอินทรา